พากย์ไทยโดยเซฟยอดนักปรุงมังงะ คำเตือน ช่องนี้อ่านและสปอยมังงะ หากท่านผู้ใดไม่ชอบ สามารถนำลิงก์ใต้คลิปไปอ่านได้เลยนะครับ เฮ้ทุกคน ตอนนี้ผมมี Discord แล้วนะครับ ซึ่งลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สามารถเข้ามาได้นะครับ เทพยุทธเหนือโลก อย่า เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ถ้าเจ้าไม่ยอมแพ้ตอนนี้ เจ้าอาจต้องตาย มุนดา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 อย่างค่อย พระเอกก็ถูกสับคอจนหลับไปเลยนะครับ ศิษย์ฝึกหัดหยางไคท้าประลองศิษย์สามัญเจียวติงจวน เจียวติงจวนชนะการท้าประลอง ศิษย์หอจันทรามืดมิด แห่งหอประลองยุทธเหลืองชิว หอจันทรามืดมิดอยู่ในการดูแลของสามผู้อาวุโส ศิษย์ของที่นี่มีหน้าที่การจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงชัยชนะและการพ่ายแพ้ระหว่างศิษย์ทั้งหมด ศิษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับแต้มชัยชนะและแต้มที่ได้รับ ศิษย์แห่งหอจันทรามืดมิดจะหลบซ่อนตัวและจดบันทึกข้อมูล
ไอ้ไข่หลอดเอ้ยกระจอกจังวะ
ทุกอย่างและสรุปแต้มต่างๆในทุกๆเดือนของแก่ศิษย์ทุกคน
แน่ๆแก
เมื่อวันที่เจ็ดเดือนห้าหยางไคอายุสิบห้าปีท้าประลองครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดพ่ายแพ้ หยางไคไม่เคยท้าประลองกับคนอื่นๆ แม้แต่ศิษย์จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนได้ท้าทายการประลองเขาอย่างหิวกระหาย หรือกล่าวได้ว่าเขาถูกท้าประลองทุกๆห้าวัน และจะมีการประลองเช่นนี้มีผลต่อเนื่องยาวนานกว่าสองปี แม้จะมีการลบบันทึกเพิ่มบันทึกของการบรรทัดใหม่ สิ่งที่บันทึกทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ คือผลท้าประลองของหยางไคทั้งหมด ซึ่งบันทึกตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันวันไหน เดือนไหน แต่ผลปรากฏออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ มีแต่คำว่าพ่ายแพ้
เฮ้ยกระจอกจังวะ
นี่เขาพ่ายแพ้ต่อเนื่องถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครั้ง ไม่เคยมีประวัติเช่นนี้มาก่อนในศาลาชั้นสูง แพ้เยอะขนาดนี้ เขาจึงโดนลดระดับไปเป็นศิษย์ฝึกหัดเพียงคนเดียว และสวัสดิการของเขาถูกตัดขาด แล้วทำไมเขายังอยู่ที่นี่ บางทีเขาอาจจะเป็นชายโง่ที่เขลาเอามากๆ
โหยหาความรักความเมตตา หิวหา ศรัทธาความมั่นใจ
เอ๊ะ นี่ข้าจำไม่ได้เลย ว่าข้านอนมาใต้ต้นไม้เมื่อใด แล้วข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เอ๊ะ ใครกันที่ลากข้ามาอยู่ใต้ต้นไม้นี้ แบบนี้มันแปลกจริงๆ รอยลาก เฮ้ย ข้าถูกลากมาตรงนี้ทั้งๆที่บาดเจ็บอยู่ ทิ้งข้าไว้ที่นั่นยังดีสักกว่า ทำให้ตอนนี้มันเจ็บขึ้นกว่าเดิมอีก เอ๊ะ นี่มัน สมุนไพรกัญชา ยาสมานโลหิต ไม่ใช่หรอกอย่างใคร มันคือสมุนไพรกัญชา ยานี่มีราคาถึงสิบแต้ม ต่อให้กวาดพื้นทั้งเดือน ก็หามาจ่ายไม่ได้ กลิ่นหอมนี้ ตัวยามีกลิ่นหอมด้วยนั่นหรือ หอมจริงๆ สมเป็นกัญชา แม้ไม่รู้ว่าใครที่ช่วยเหลือข้าอย่างใคร จะไม่มีวันลืมสิ่งนี้ และจะตอบแทนเขาในอนาคต และพระเอกก็ได้เดินมาถึงบ้านของเขานะครับ หืม ยาสมานโลหิตมีประโยชน์ต่อการบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ถ้าข้าเจือจางมันด้วยวิธีนี้ จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ตัวยานี้หายากเหลือเกิน ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากใช้มันอย่างประหยัดและระมัดระวัง อ้า นี่มันงี่เง่าชัดๆ ทำไมเขาถึงไม่ยอมแพ้ อ้อ ฮ่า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  ในเมื่อข้าเอาชนะตนเองได้ ก็ไม่มีอะไรในโลกที่ข้าต้องกลัวอีกต่อไป เราในความฝันนี่มันน่ากลัวจริงๆ นี่มันงี่เง่าชัดๆ เอ๊ะ อะไรกัน นี่เราหลับไปแค่สองชั่วโมงเองเหรอ ทำไมนี่มันดูเหมือนหินสีดำ มันทำให้ความรู้สึกแปลกราวกับว่าเบาลง ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ